สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมาชวน DIY กันนะครับนะเป็นการทำบันไดตรงนะครับนะด้วยวัสดุที่หาไม่ยากนะครับนะหาสามารถหาได้ตามท้องตลาดบ้านเรานะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็โครงสร้างไม่ซับซ้อนนะไม่ซับซ้อนในที่นี้นี่คือมีแค่ลูกกระไดกับตัวบันไดแค่นั้นนะครับนะ ที่เหลือก็เป็นเหล็กนะครับนะ ก็ทำงานไม่ยากครับท่านก็สามารถทำเองได้นะครับ ตามผมมาเลยครับ แล้วก็ใช้เหล็กกล่องนะครับนะขนาด สองคูณสี่นะครับเป็นตัวเป็นตัวเอ่อเป็นตัวคานกลางนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการเชื่อมกันเลยนะครับนะ เราก็ทำการเชื่อมเชื่อมเอ่อเชื่อมตัวล้างด้านบนนะครับ นะจากนั้นก็เอาเหล็กนะครับนะเป็นเหล็กตัว C นะครับขนาดสี่นิ้วนะฮะ เอามาทำเป็นตัว ตัวคานกระไดนะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีหลักเกณฑ์อะไรนะครับนะกะกะให้มันพอดีนะฮะ อย่าให้ชันมากอย่าให้ ยาวมากนะครับเพราะยาวมากมันก็เกะกะนะฮะ ถ้าชันมากก็ไม่ไหวจะขึ้นนะครับ นะจากนั้นเชื่อมพื้นเชื่อมอะไรยึดติดกับปูนเนี่ยนะครับ ควรจะทำให้จบก่อนที่จะปูกระเบื้องนะครับเพราะว่าเศษรอยเชื่อมเนี่ยมันทำให้กระเบื้องเป็นรอยนะครับนะ แล้วแก้ไม่ได้เลยนะครับ จากนั้นตัดตัวลูกกระไดนะครับ จากนั้นนะครับตัดตัวลูกกระไดนะตัวรองรับลูกกระไดนะครับนะก็ขนาดเหล็กก็ใช้เป็นเหล็กแผ่นนะครับนะ เหล็กแผ่นหนาหนึ่งนิ้วนะครับนะ ก็ทำการตัดนะครับ จากนั้นเราก็มาพับนะครับนะ พับมันเพื่อที่จะเป็นฉากนะครับ เป็นเป็นฉากตัวรับกระไดนะครับนะฮะเป็นตัวรับลูกกระไดนะครับ เนี่ยนะครับงองอให้เป็นฉากนะฮะ อาจจะใช้ปากกาผิดประเภทนิดนึงนะครับนะฮะ ก็พยายามทำให้เท่ากันทุกอันนะครับนะทุกลูก นะครับก็หลังจากที่มันได้ เท่ากันแล้วนะครับนะ ก็ใช้เครื่องยิงเลเซอร์นะครับนะจับระดับนะฮะให้มันเท่ากันทุกตัวนะครับให้มันได้ฉากนะครับ นะ วิธีนี้เป็นวิธีตั้งลูกกระไดที่ง่ายที่สุดเลยครับ นะ จากนั้นเอามาทาบเลยครับแล้วเชื่อมนะฮะ อ่าแล้วก็เสร็จแล้วก็เชื่อมบนเชื่อมล่างนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อมให้ แน่นนะครับมาแต้มแต้มให้พอติดก่อนนะครับแล้วมาจัดอีกทีหนึ่งนะ พอได้ตำแหน่งที่โอเคแล้วเราถึงจะเชื่อม ครับนี่นะจัดจัดนะครับ แต้มแต้มไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็เชื่อมเก็บงานอีกทีนึงครับ ตอนเชื่อมเก็บงานนี้เอาให้แน่นๆเลยนะครับนะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับของกระไดเนี่ยยึดติดกับกำแพงนะครับ โดยการใช้เหล็กฉากนะครับนะเหล็กฉากขนาดสองนิ้วนะครับ วัดให้ขนาด เท่าๆกันนะครับนะ ขนาดก็ขึ้นอยู่กับความกว้างของลูกกระไดนะครับ จากนั้นเราก็ตัดเลยครับนะ จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใช้เครื่องยิงเลเซอร์เหมือนเดิมนะครับนะ ยิงนะครับยิงพาดระหว่าง ตัว ขั้นที่เราทำไว้นะครับกับกำแพงนะฮะ นี่นะครับเพื่อหาระยะ นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะนี่นะครับ จากนั้น mark นะครับ มา ที่กำแพงไว้แล้วเจาะรูนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ นะเจาะยึดเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็จะวางมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับใช้พุกเหล็กนะครับนะ หรือใครจะใช้พุกตะกั่วก็ได้นะครับแล้วแต่มีนะ มันใช้งานก็ต้องการความแข็งแรงนิดนึงนะครับนะตรงนี้ พุกเหล็กนะครับเวลาตอกนะเราก็ต้องขันน็อตเข้าไปนิดนึงนะครับนะ แล้วก็ตอก นะอย่าตอกตัวเปล่าๆมันนะครับไม่งั้นมันจะหัวมันจะเสียหมดนะฮะ นะครับทำการตอกเข้าไปนะฮะ อ่าแล้วก็วางลูกกระไดเลยครับ ไม้ลูกกระไดนะฮะ อ่าก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับง่ายๆเลยนะครับนะ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝาก ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ